โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในโปรเจกต์แขนกลคนแปรธาตุกันต่อ สำหรับวันนี้เราก็มาถึงโฮมุนครูสรายสุดท้าย น้องเล็กที่เรียกได้ว่าเก่งเพราะความสามารถตัวเองอย่างแท้ทรู แถมยังเป็นผู้นำสูงสุดของกองทัพ และผมก็จัดให้เป็น mini boss ประจำซีรีส์นี้เลย เขาคนนั้นก็คือคิงแบรดลีย์หรือว่าแบรดนี่เอง สมัยยังเด็กแบรดลีย์จัดได้ว่าเป็นเด็กกำพร้า ถ้าหากว่าไม่โดนพ่อแม่ทิ้งก็คงโดนเอามาขาย นั่นจึงทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะมาก หากว่าจะมาเป็นหนูทดลองในการคัดเลือกคนที่จะมาเป็นผู้นำกองทัพในประเทศ แบรดลีย์ก็เลยต้องเรียนและก็ศึกษาสิ่งต่างๆที่จำเป็นทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเพลงดาบ อาวุธปืน ศิลปะป้องกันตัว การเมือง วิทยาศาสตร์ มนุษยศาสตร์ คืออะไรมีประโยชน์ก็คือปล่อยให้แม่งเรียนหมดเลยแบรดลีย์ก็เลยเชื่อว่าตัวเขานี่แหละนะจะได้ขึ้นเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศแน่ๆแหละ จนเข้าสู่ช่วงวัยหนุ่มนะฮะแบรดลีย์ในตอนนั้นก็จะได้ว่าสมรรถภาพร่างกายเป็นช่วงที่พีคที่สุดแล้ว พวกนักวิทยาศาสตร์ก็เลยดำเนินการสู่เฟสถัดไป ซึ่งก็คือการนำเอาพวกหนูทดลองที่เหมือนกับแบรดลีย์หรือว่าพวกเด็กกำพร้าเงี้ยมาฉีดศิลานักปราชญ์แห่งความพิโรธเข้าสู่ตัวนะฮะเพื่อนของแบรดลีย์ก่อนหน้านั้นทนไม่ไหวแล้วก็ตายไปก่อนหน้าถึง สิบเอ็ด คนนะฮะส่วนตัวเขาที่เป็นคนที่ สิบสอง นั้นสามารถทนรับศิลาไว้ในร่างกายได้ ด้วยการต่อสู้กับวิญญาณทุกดวงในศิลาจนได้ชัยชนะมาเป็นของตัวเอง นั่นก็เลยทำให้พวกนักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อเขาว่า King Bradley นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่เพราะว่าการต่อสู้กับวิญญาณในศิลานักปราชญ์มากมายนั้นนะฮะ มันก็เลยทำให้ในศิลานั้นเหลือจิตวิญญาณเพียงแค่ดวงเดียวที่กำชัยไว้ได้ ซึ่งแม้แต่แบรดลีย์ก็ไม่รู้ว่าไอ้วิญญาณดวงนี้มันเป็นของเขาจริงหรือเปล่านะฮะ แต่ที่แน่ๆคือมันเป็นดวงวิญญาณที่เต็มไปด้วยความพิโรธอย่างที่สุด และเพราะว่าสาเหตุนี้ก็เลยทำให้แบรดลีย์ที่แบบว่ามีศิลาก็จริงนะฮะ แต่ว่าไม่มีความสามารถฟื้นตัวแบบพี่ๆ เนื่องจากว่าภายในศิลาเนี่ยมันเหลือวิญญาณเพียงแค่ดวงเดียวไงฮะ มันก็เลยไม่สามารถจะฟื้นฟูสภาพอะไรตัวเองได้เลย แล้วก็ต้องแก่ไปตามเวลาสำหรับเพื่อนๆร่วมการคัดเลือกที่เหลือนะฮะที่ไม่ได้ถูกฉีดศิลาก็เลยโดนนำเอาไปฝึกต่อตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายสิบปีเลย กลายเป็นทหารนะฮะเพื่อเกิดมารบอย่างเดียวเท่านั้น และก็อยู่ใต้บังคับบัญชาของพี่ด็อกเตอร์ฟันทอง ซึ่งก็เป็นคนที่คอยเลี้ยงดูแบรดลีย์มาตั้งแต่เด็กนั่นเอง หลังจากได้ขึ้นเป็นผู้นำสูงสุดของกองทัพนะฮะแบรดลีย์ก็เรียกได้ว่าเป็นหมากตัวหนึ่งของท่านพ่อโดยสมบูรณ์เลยโดยมีท่านพ่อนี่แหละคอยชักใยอยู่เบื้องหลัง ก่อสงครามตามจุดต่างๆ เพื่อทำการสร้างศิลานักปราชญ์นะฮะ พร้อมๆกับวงแหวนเวทในการหลอมมนุษย์ที่สล็อตขุดไปทั่วอาเมทิส ถึงจุดจุดหนึ่งนะฮะ เขาก็เลือกที่จะแต่งงานกับคุณนายแบรดลีย์ซึ่งนี่เป็นตัวเลือกเดียวเลยนะฮะในชีวิตของเขาที่แบบว่าไม่ได้ผ่านมาจากคำสั่งอะไรทั้งนั้นคืออันนี้เขาเลือกเอง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกอย่างโดนกำหนดไว้หมดแล้ว ภายหลังนะฮะไพลในฐานะเซริมก็ถูกนำมาอยู่กับเขาด้วย ด้วยเหตุผลที่ว่าไพลเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมที่มาจากฝั่งญาติของแบรดลีย์นะฮะแต่ที่จริงเขาไม่มีญาติจากที่ไหนหรอกเป็นเด็กที่เก็บมานี่เนาะ นอกเหนือจากแผนการของท่านพ่อแล้วนะฮะเขาใช้ฐานะของตนในการเฟ้นหาคนที่มาเป็นเสามนุษย์ได้ยกตัวอย่างเช่นการสอบนักเล่นแร่แปรธาตุของทางการก็เป็นหนึ่งในปัจจัยการเฟ้นหาและพอรู้ว่าอิซึมินั้นเป็นครูของเอสนะฮะเขาก็ถึงขนาดไปตรวจตราด้วยตัวเองเลยแล้วก็ทำให้รู้ว่าอิซึมิเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยเห็นแก่นแท้มาแล้วสามารถนำมาเป็นเสามนุษย์ได้นั่นเองหลังจากตัวตนของเขาถูกเปิดเผยนะฮะเบื้องบนของกองทัพก็เปิดเผยเช่นกันว่าอยู่ข้างแบรดลีย์ยังดีที่ในกองทัพก็ใช่ว่าจะเห็นด้วยซะทุกคนแล้วก็คิดที่จะต่อสู้นะฮะอย่างเช่นพลโทกลันแมนก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้าข้างมัสแตงแล้วก็ทำการระเบิดทางรถไฟเพื่อที่กะจะลอบสังหารแบรดลีย์ให้ตายนะฮะแต่น่าเสียดายที่แบรดลีย์ไม่ตายเนื่องจากว่าเขาเห็นทุกอย่างก่อนการระเบิดด้วยซ้ำแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยจะยังไม่ได้ใช้สุดยอดนัยน์ตาเลยก็ตามเท่านั้นไม่พอนะฮะเขายังกลับมาทางประตูหน้าและบอกว่าไหนๆจะเข้าบ้านและทำไมตูต้องเข้าทางประตูหลังกูต้องเข้าหน้าบ้านอยู่แล้วด้วยตัวคนเดียวนะฮะแบรดลีย์เนี่ยสามารถสู้กับคนของกองทัพบริดจ์ตั้งหลายคนลินกรีดลุงฟูแล้วก็บัคคาเนียได้อย่างยอดเยี่ยมเลยเรียกได้ว่าหนึ่งแทบจะลุมคนตั้งสิบกว่าคนนะน่าเสียดายที่เขาพลาดท่าโดนบัคคาเนียเสียบเข้าในจังหวะที่ลุงฟูบังการมองเห็นของสุดยอดนัยน์ตาไว้นะฮะหรือจะให้สรุปง่ายๆก็คือต่อให้มีนัยน์ตาที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนมันก็หลบการโจมตีที่มองไม่เห็นไม่ได้อยู่แล้วนะฮะบวกกับกรีดนะฮะที่เข้ามาซ้ำจนสุดยอดนัยน์ตาของแบรดลีย์ก็บอดลงไปแถมยังทำให้แบรดลีย์บาดเจ็บสาหัสแล้วก็ก่อนจะตกลงไปในแม่น้ำแต่ก็ยังสามารถหนีไปได้และโผล่มาอีกทีพร้อมกับไพรนะฮะเพื่อบังคับให้มัสแตงเนี่ยไปเจอแก่นแท้แล้วก็จะได้ใช้เป็นเสามนุษย์ได้สำเร็จแม้ว่าจะบาดเจ็บหนักนะฮะแต่แบรดลีย์ก็พร้อมที่จะประจันหน้ากับทุกคนที่เหลือเลยบอกมึงจะมาหมดเลยก็ได้นะแต่คนที่อยู่สู้ต่อกับแบรดลีย์มีเพียงสกาเท่านั้นนะฮะการต่อสู้ของทั้งสองเนี่ยเรียกได้ว่าดุเดือดมากแม้จะบาดเจ็บแต่แบรดลีย์ก็ยังคงชิงความได้เปรียบสกาอยู่แต่ในขณะที่บ่นใส่สกาว่าพระเจ้าเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกโอ้โหพระเจ้าคงจะบอกว่าฮะ อะไรนะเอองั้นเอาแสงไปกินเหมือนจัดฉากนะฮะแสงอาทิตย์เนี่ยดันมาแทงตาแบรดลีย์ในจังหวะสำคัญก็เลยทำให้มันเสียจังหวะไงสกาก็เลยใช้โอกาสนั้นจู่โจมปิดฉากจนแขนทั้งสองข้างของแบรดลีย์ขาดไปนะฮะแม้จะแลกกับตัวที่เขาเองเนี่ยก็โดนแบรดลีย์สวนกลับจนบาดเจ็บสาหัสด้วยก็ตามก่อนแบรดลีย์จะตายนะฮะรันฟานก็ได้โผล่มาว่ามีอะไรอยากจะสั่งเสียไหมซึ่งแบรดลีย์บอกไม่มีและกับภรรยาของเขานั้นเขาไม่มีอะไรจะพูดเพราะว่าเจ้าหล่อนเขาคงเข้าใจอยู่แล้วและในที่สุดเขาก็ได้ตายไปอย่างสงบแล้วก็ได้รู้สึกว่าชีวิตมันมีความหมายมากเพราะว่าได้รับบทเรียนอย่างหนักมาแล้วว่าอย่าแช่งพระเจ้าในจังหวะสำคัญไม่งั้นมันจะส่งแสงมาแทงตานั่นเองในด้านนิสัยนะฮะแบรดลีย์เป็นคนที่มีอุดมการณ์ชัดเจนไร้ความปราณีแล้วก็ตรงไปตรงมาดุดันนะฮะดุถึงขนาดเสียงร้องของเอลิเซียในงานศพฮิวจ์เนี่ยทำเอามือสั่นเลยนะฮะไม่ใช่เพราะว่าสั่นเพราะว่าเศร้านะแต่สั่นเพราะว่าหนวกหูเว้ยมึงจะร้องอะไรฟะแต่ถ้าหากอยู่ต่อหน้าภรรยาเขานะฮะเขาก็พร้อมที่จะเป็นคนอ่อนโยนได้เหมือนกันและภูมิใจว่าเออเมียคนนี้ตัวเลือกเองเลยนะบอกเลยนะว่าคนนี้เลือกเองเท่านั้น นอกจากนี้แบรดลีย์ยังเป็นพวกแสดงเก่งพอสมควรเลย เพราะก่อนหน้านั้นนะฮะเขามักจะทำตัวสบายๆชิวๆปนหาด้วยซ้ำยกตัวอย่างเช่นก็คือชอบซื้อแตงมาฝากเอ็ดนี่แหละ ก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะชอบทานแตง หรือไม่ก็นี่อาจจะเป็นแค่รสนิยมการซื้อของมาฝากแขกอะไรของเขาแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าหากให้ผมเดา อันนี้คือจงใจเกลียนหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะฮะ แถมเขายังเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีนะฮะ ไม่เล่นรอบกัด ขนาดจะเข้าบ้านตัวเองเนี่ยเขายังจะเข้าทางประตูหน้าให้ได้เลย ไม่ยอมเข้าข้างหลังนะฮะ แล้วเขาก็มีความภูมิใจที่ตัวเองเป็นโฮมุนครูสสูงด้วย แล้วก็ไม่ยอมที่จะลดฐานะตนกลับไปเป็นมนุษย์แน่นอนสำหรับความสามารถในการต่อสู้พี่แกจัดได้ว่าสุดจัดสุดจัดจริงๆในเหล่าโฮมุนครูสนะฮะ ดีไม่ดีอาจจะเก่งกว่าไพรที่เป็นพี่ใหญ่ด้วยซ้ำนะฮะ แต่ผมก็บอกเลยว่าสองคนนี้กินกันลงยากมาก ผมเลยไม่สามารถจะเลือกได้ว่าใครเก่งที่สุดในหมู่นี้ แต่ว่าสองคนนี้เนี่ยอยู่อันดับต้นๆในใจผมแน่นอนทั้งไพรแล้วก็ Wrath นะฮะ ตามที่ผมได้กล่าวไปแบรดลีย์เนี่ยเหลือวิญญาณดวงเดียวในศิลานักปราชญ์นั่นก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองได้เหมือนพวกพี่ๆ รวมถึงจะต้องแก่ไปตามวัยด้วย นั่นก็เลยทำให้ช่วง peak หรือว่าช่วงที่เก่งที่สุดของเขาเนี่ยมันผ่านพ้นไปตั้งนานแล้วนะฮะ แต่ที่แตกต่างจากพี่น้องคนอื่นอย่างสิ้นเชิงเลยก็คือแบรดลีย์ฝึกการต่อสู้มาทั้งชีวิตนะฮะ ในขณะที่พี่น้องคนอื่นๆเนี่ยถึงแม้จะอยู่มานานกว่า แต่ไม่เคยฝึกการต่อสู้เลย เอาแต่พึ่งความสามารถพิเศษของตัวเอง แล้วก็ประมาทโคตรๆจากการที่แบบว่ามีหลายชีวิตในศิลาใช่ไหมล่ะฮะแบรดลีย์เนี่ยใช้ทักษะการต่อสู้ที่จัดได้ว่าเหนือกว่าทุกตัวละครในเรื่องเลยนะฮะ เอาไว้ง่ายอ่ะมาหาคนหนึ่งหนึ่งเรื่องฝีมือการต่อสู้กับแบรดลีย์ในเรื่องนี้คือเป็นไปไม่ได้ฮะ คือมันเก่งกว่าทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงดาบ ขนาดทั้งหลินแล้วก็ลุงฟูเนี่ยยังเอาไม่อยู่นั่นลุมแล้วนะ แล้วก็ไม่เคยตายเลยสักครั้งเดียวในชีวิตจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเพราะว่าในศิลามันมีแค่ชีวิตเดียวไง จริงๆ แค่ศักยภาพทางด้านร่างกายเนี่ยเขาก็ได้รับ buff จากศิลา จะจนแบบว่าหาคนสู้ตรงๆยากอยู่แล้วนะ แต่ไพ่ตายที่สุดของเขาก็คือสุดยอดนัยน์ตา ซึ่งสามารถทำให้เขานั้นสามารถคาดการณ์สิ่งต่างๆล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ หากเขาใช้สุดยอดนัยน์ตานะฮะผมบอกเลยว่าในเรื่องนี้อ่ะถ้าหากว่าไม่นับพวกที่มีพลังโกงๆอย่างท่านพ่อหรือว่าไพรอะไรอย่างเงี้ยหาคนหนึ่งหนึ่งกับเขาเนี่ยชนะได้ยากมาก จริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาเนี่ยอายุจะ หกสิบ แล้วนะฮะ แม้แต่เจ้าตัวยังบ่นๆเลยว่าร่างกายมันเริ่มตามสายตาและการตอบสนองไม่ทัน มีความเป็นไปได้ว่าหากพวกเอสเนี่ยต่อสู้กับแบรดลีย์ในวัยหนุ่มในช่วงอายุราวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี เรื่องราวเนี่ยอาจจะคนละเรื่องเลยก็ได้ นี่ขนาดว่าเรา nerf เขาหลายอย่างแล้วนะฮะ ไม่มีการรักษาตัว แก่ได้ แล้วก็ใช้แค่ดาบด้วยนะฮะ ไม่ได้ใช้อาวุธปืนด้วยซ้ำยังสร้างปัญหาบานตะไทได้ขนาดนี้ แถมไม่ได้ตายรัวๆแบบพี่น้องด้วยนะฮะ ถ้าสมมุติว่าร่างกายของแบรดลีย์เนี่ยไม่แก่และสามารถฟื้นฟูได้ อาจจะต้องเปลี่ยนชื่อเรื่องเป็นแขนกลคนพิการชัวร์ๆเพราะว่าพี่แกเนี่ยก็น่าจะฟันตัวเอกพิการจนหมดได้ เออ แขนกลคนพิการแน่ๆแหละ ในความคิดเห็นของผมนะครับแบรดลีย์จัดได้ว่าเป็นตัวละคร bug ในซีรีส์นี้คือมันจะเก่งอะไรขนาดนั้นฟะ ขนาดท่านพ่อที่ว่าแน่เนี่ยยังไม่ได้แผ่บรรยากาศกดดันเท่านี้ออกมาเลยแบรดลีย์นี่คือมันแผ่บรรยากาศกดดันออกมามากเลยนะฮะ คิดภาพดู ท่านพ่อเนี่ยเรียกได้ว่าระดับกึ่งเทพอะแปรธาตุได้โดยไม่ต้องใช้ท่วงท่า กับไอ้บอดถือดาบแกว่งไปแกว่งมาเงี้ยกลับกลายเป็นว่าไอ้บอดเนี่ยมันดูน่ากลัวกว่าไอ้คนกึ่งเทพนั่นอีก มันองอาจสมความพิโรธนี่ขนาดบทสั่งให้ nerf หลายอย่างแล้วนะ ทุกคนเนี่ยยังเละเป็นขี้ได้ขนาดนี้แบรดลีย์จึงจัดได้ว่าเป็นตัวละครที่หลายๆ คนน่าจะชอบมาก แล้วก็เป็นการย้ำเตือนว่าระวังคุณลุงที่มีผ้าปิดตาให้ดี ใช่แล้วคนที่ผมพูดถึงนั่นก็คือนิกฟิลลี่ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ King Bradley หรือว่า Wrath ของเราในวันนี้ก็เป็นอันปิดโฮมุนครุสเจ็ดบาปอย่างสมบูรณ์แล้วเราค่อยไปขึ้นเรื่องอื่นกันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ